สวัสดีครับ วันนี้จะ สาธิตการเปลี่ยนอุณหภูมิหน่วยองศานะครับ จากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์ ก็เบื้องต้นของทางโรงงานเขาจะ ส่ง ตั้งค่ามาเป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ มีลูกค้าถามมาว่าจะเปลี่ยนอย่างไรนะครับ เราก็มาเปิดเครื่องเลย ด้านข้าง ตรงนี้เห็นชัดนะครับว่าเป็นองศาเซลเซียส วิธีการคือเราไปที่คำว่าเซตกดแช่ค้างไว้ มันจะขึ้นมาเป็น เซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ให้เลือก เราก็หัวลูกศรลงหรือหัวลูกศรขึ้นก็ได้นะครับ เป็นดังนี้ ไหนๆก็เราก็มาเซตค่านะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ ค่า P เหมือนกันการหน่วงเวลาให้มันไม่ต้องใช้เวลามากนะครับ อ่าโอเค หลังจากนี้นะครับเราก็กลับเข้าไปสู่โหมดเดิม แล้วก็กดแช่ไว้ คำว่าเซต นะครับ เราก็ไปตั้งค่า จริงๆ หน่วยองศาฟาเรนไฮต์ตรงนี้ครับ สามร้อยห้าสิบหก เป็นเป็น set point นะครับ โดยหลักของการสกรีนแล้วเราจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ หน่วยของอุณหภูมิ แล้วก็เวลาก็ขึ้นอยู่กับวัสดุนะครับ ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย วิ สามสิบ วิ สิบห้า วิ ขึ้นอยู่กับ ตัวเนื้อของวัสดุของเรานะครับ เช่นแก้วก็เป็น สองร้อยสี่สิบ วินาทีแล้วก็ไป ขึ้นลงได้เลยนะครับ ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ